วันนี้จะต้มเป็ดนะครับ แล้วก็ลาบเป็ดตัวใหญ่มากเลย นี่ทำเรียบร้อยแล้ว สับละเอียดแล้วก็พวกเครื่องในก็ซอยเอานะครับ จะลาบสดๆเลยวันนี้ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ ต้มน้ำให้เดือดก่อน วันนี้อยู่ทุ่งนานะครับ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมะอึกนะครับ เอาไปเผาขนเขาออกก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลย หอมแดงครับใส่ลงไป น้ำเดือดแล้วก็ใส่เป็ดลงไปเลยครับ อ่ะรากผักชีครับ มะเขือเทศเอาไปผ่าก่อนนะครับ แบบนี้ใส่ลงไป แล้วก็พริกนะครับพริกแห้งเอาไปทอด หรือเอาไปคั่วก็ได้นะครับ อ่ะ ตามด้วยพริกสดครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้มีคนแก่ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็ดก็เปื่อยแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงกันนะครับ ใส่ในมะขามเปียกครับลงไป หรือจะเป็นน้ำมะนาวก็ได้นะครับ แต่น้ำมะนาวถ้าเราจะใส่เราต้องยกออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปใส่ ถ้าเราใส่ตอนน้ำเดือดอาจจะทำให้น้ำมะนาวเราเราขมนะครับ อันนี้ผงชูรสครับ ใส่ลงไปเลย เราก็ชิมเอาแค่นั้นแหละ ตามสไตล์บ้านทุ่งครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะครับ อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองนะครับสองช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไป
เรื่องเฮ็ดหลายสั่นหลาย
น้ำกระเทียมดองจะมีคุณสมบัติไปเชื่อมระหว่างความเค็มกับความเปรี้ยวนะครับ ให้กลมกล่อมครับ อ่ะจากนั้นก็เติมแช่น้ำปลาครับลงไป ผมใส่ไปประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับ
ตามนี่โอ้ยเจ๋มาก
รสดีครับผม
บอกให้คนดีๆนั่นนี่จ้ะ
ผมใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
แซ่บ
อ่ะเดี๋ยวชิมดูก่อน
หาหรอกมันก็มี เออ
ขาดเค็มนิดนึงครับ เพิ่มไปอีก
ปลาที่กระบะด้วยบ่ได้ลง
สองช้อนโต๊ะ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ต้นหอมไปมีหอมเปรย์ผักชีนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย หรือหอมเปรย์ ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมรับประทาน เทคนิคคือถ้าเราจะใส่ เป็นน้ำมะนาวนะครับ ให้ยกออกก่อนอย่าใส่ตอนน้ำร้อนๆนะครับ เพราะว่าน้ำมะนาว จะทำให้ รสชาติของต้มยำเราขมนะครับนะครับ แต่น้ำมะขามไม่เป็นไรครับ อร่อยแน่นอนครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม มากินด้วยกันครับ สูตรของผมเอง